ผึ้ง ดีนะมันไม่กัดมิปอเนี่ย มีแต่ผึ้งทั้งนั้นเลยทุกคน
รกมาก
ว่า
งามจัง
มันมีเงากับมืออาร์ต
เพราะว่าที่ไป
จักบ่ย้ายมันนะ
หวานเหมือนก็
เห็นหน้าบ่
ว่า
คือบอก
ทำไมเราจะไปกินใส่กล้อง บ่เอาเนี่ย กินเกินทำไมกินเกินคนแก่แล้วเนาะ
โอ้แต่หมายกินเงินคนชราแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวตาไหมจะมาเป็นช่างทำกำแพงให้บ้านมิปอทุกคน จองตัวไว้ก่อนละ คันว่าเราบักมีข้าวเนาเรานั่งกินมันเนี่ยเบิ่งด้วยเฮีย
<laughs> มันเจ็บเนี่ย
กะ ตาเอาอีกเอาอีก
เจ็บ
แกะไปกินบ้านเดี๋ยวอีเยอะให้ดีๆ
บ่ บ้านบ่ ไปห้องนี้ไปรถ
ไปก็ใส่ ของไข่ของมัน
เดี๋ยวก็พวกนี้เอาดีๆ
ว่าไปห้องผมถึงบ้านหนูนะ ไปละโมเนี่ย
เนี่ย
ว้า
เป็นตาแซ่บจัง อ่ะคุณตา
เอาตัดเกิงฮะนะ บ่เบิดออกเพียงเดียว
เพียงเดียวเอาตาดึงเขาดึงจี้กันไปนะ ยังไง มันต้องเฮ็ดซะนี่วะทุกคน หวาน เด็กๆกวาดบ้านสวนให้แม่สะอาดเลยสะอาดตาเลยเพื่อนๆโอ้โห วิ่งชนเสากิโลแต่เราจะเอากลับบ้านทั้งหมดเลยลูก เอากลับบ้านทั้งหมดเลย ใส่ถุงปุ๋ยไป แกะทำความสะอาดไว้กิน ได้เลยทุกคนเพื่อนๆอย่างเงี้ย เนื้อแบบนี้กินได้ เห็นไหมมันจะเน่าอยู่แค่ข้างล่างเดี๋ยวเราก็ค่อย เหมือนกับเฉือนทิ้งอะ คนที่เขาไม่มีกินคือเขาบางคนเขาไม่มีอะไรผลไม้ที่มีส่วนผสมของน้ำตาล คือคำว่าไม่มีก็ไม่มีกินจริงๆนะคนที่เขาไม่ได้ปลูกทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาไปแจก ที่เห็นในผึ้งนะทุกคนนะเห็นไหม หวานมากหวานแบบหวานฉ่ำจนแบบนี่เขาเรียกว่า ขนุนน้ำผึ้งหรือเปล่าคะเนี่ย ผึ้งตอมเลยเห็นไหมเนี่ยทุกคน เก่งมากเลยทุกคน ดู เด็กๆกวาดบ้านให้แม่เก่งมาก เด็กๆกวาดบ้านสวนให้แม่สะอาดเลยสะอาดตาเลยเพื่อนๆโอ้โห วิ่งชนเสากิโล ทุกคน ผึ้ง ดีนะมันไม่กัดมิปอเนี่ย มีแต่ผึ้งทั้งนั้นเลยทุกคน
ไปได้ยังน่าเหนื่อย
แม่อาจจะได้เอาวางข้างหน้า ไม่ ไปงี้แหละ
ได้ไหม
ได้
มันแป๊บ บอ ยะเขาจะไปเหรอ
เห็ด ส่วนให้ มันได้มีกินทุกอย่างคือบ้านยายป้อง ขี้หมาลูกขี้หมามากินเนี่ยบักมี รับเป็นเมื่อใด <laughs> รับเป็นเมื่อใด <laughs> อันนี้ของบอลนะ
เออ มันก็พอดีแล้วเขาบอกว่าจะวัดมาอีกใช่
สามด้วย สามลูกที่เราผ่าทุกคน
โอ้ยเรา บ่ได้เบิกตู้
เอาไว้นี่ก่อนแล้วค่อยมาเอา มันอีรถล่ม